อ่าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ อ่ารู้สึกว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับชุดอิหลาบ่งามแม่นบ่ ชุดลูกอุ๋งอิงไม่สวยเลย <laughs> เอาตรงๆ เอาชัดๆ ชุดน่ะสวย นะ เอาแบบตรงๆเลยแบบ ไม่เข้าข้างใครนะคะ แม่พูดวิพากษ์วิจารณ์ ชุดน้องอ่ะ มันสวย แต่ มันมีแต่อยู่ สวยมากด้วย ทีนี้ มันมีบางสิ่งบางอย่างไปบังชุดของน้องนั่นคือฟุ้งฟริ้ง อ่า ฟุ้งฟริ้ง ถ้าปล่อยลงข้างหลัง มันจะดีกว่าไหมวะ และเอาโบมาข้างหน้า เพราะโบอ่ะ มันพาดไปข้างหลังอ่ะ คือสวยมาก อ่า ที่ว่า ที่ว่าชุดน้องไม่สวย ตอนแรกแม่ก็ว่า เอ้ย ทำไมชุดเป็นอย่างนั้นวะ คือมันฟุ้งฟิ้งอ่ะ มันบิดบดบดบังสรีระของน้อง เออ บดบังความสวยของชุด ชุดนี้สวยมากเลย จุดที่ปิดบังคือฟุ้งฟริ้ง ฟุ้งฟริ้งมันเส้นใหญ่ไป อ่า ถ้าฟุ้งฟริ้งมันเส้นแบบ เส้นประมาณสองนิ้วนี่นะลูกนะ อ่า ความหนาประมาณนี้ คือมันจะ balance ลงมาแล้วมันจะสวยมาก แต่บังเอิญฟุ้งฟิ้งเส้นใหญ่ไปมันเลยบังหมดเลย เออ ทำให้คนที่เขาไม่ได้ เก็บรายละเอียดอ่ะ เขาก็เลยมองว่าชุดน้องไม่สวยนะ ทีนี้แม่ก็มองว่าไม่สวยวันแรกอ่ะ ทีนี้แม่ก็เลยมาดูหลายๆมุม เฮ้ยชุดสวยว่ะ เออ มันเพียงแต่ว่าฟุ้งฟิ้งใหญ่ไปหน่อย หรือ หรือและเอาฟุ้งฟิ้งมาข้างหลังก็ได้ เป็น เป็นชาย เป็นสบายล่อนไปข้างหลัง คือเป็นเส้นฟุ้งฟิ้งนะ อืม หรือและ ให้มันใหญ่ มันเล็ก มันใหญ่ไป เอาเล็กๆ ประมาณสองนิ้วเนี่ย พาด ติดขอบลงมา แล้วตรงนี้มันเป็นโบสวยมาก ฟุ้งฟิ้งบดบังความสวยของชุด อ่า ชุดสวย แต่ฟุ้งฟิ้งมันบังไว้ลูก มันไม่ใช่ไม่สวยนะ พ่อแม่ดูมองหลายๆมุม โอ้ชุดอีลาสวยมากนะ วันแรกอะ แต่ชุดอื่นก็สวยปังทุกชุดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าฟุ้งฟิ้งเนี่ย มันบดบัง โอ้ย ไม่ อืม ฟุ้งฟิ้งมันบด บด บดบังความสวยของชุด บดบังสรีระของอีหลา ทำให้มันดู ดูแบบ ไม่รู้อะไร เออ ฟุ้งฟิ้งทำให้ ให้ ให้ ให้ดู ให้ดูความสวยของชุดอะมันถูกบดบัง เพราะว่าโบที่อยู่ข้างหลังอะสวยมาก แต่มันดันมาโผล่อยู่ข้างหลังและฟุ้งฟิ้งมันบังหมด มันก็เลยแบบอุยุอยู่นะ เออ เอาตรงๆ อืม ถ้าคน คนมอง มองไม่ละเอียด ก็จะมองว่าชุดไม่สวย วันนั้นแม่ก็พูดเหมือนกัน แม่ว่า เอ๊ะ ทำไมชุดเป็นแบบนั้น แม่ยังว่า อ๋อ พอดีฝนตก เออ เอาฟุ้งฟิ้งมาน้องจะได้อุ่น โอ้ย ไม่ ทำผมไม่มี หาวไม่มีแหดนะ พอทำคลิปหาวทันที หาวอะไรนักหนาเนี่ย โย <laughs> อ่า ตามนี้ล่ะ ถ้าถ้าพูดวิพากษ์วิจารณ์ว่าชุดไม่สวยนะ ถ้าคุณมองผิวเผินน่ะคุณมองด้วยความอคติเขาอะชุดเขาไม่สวย นะ แต่ถ้าคุณมอง แล้วต้องมองให้ให้ให้ ให้ละเอียดอ่าต้องมองแบบ มองให้หลายมุมอย่ามองมุมเดียว ชุดสวยมากค่ะ เพราะว่า แม่คิดว่าเออชุดราคาเป็นแสนได้แค่นี้เหรอ อืม ชุดราคาเป็นแสน สวยแค่นี้เหรอ อืม พอไปมองหลายมุมมองไปมองมาโอ้โห โบอ่ะโบอ่ะสวยมาก แต่ฟุ้งฟิ้งมันบังไว้ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาฟุ้งฟิ้งออกซะ มันจะเห็นความโดดเด่นของชุดนี้ ชุดนี้ราคาเป็นแสนนะแม่เฟิร์นตัดให้นะมันไม่ธรรมดาหรอกถ้าชุดราคาเป็นแสนเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ทีนี้ว่าทำไมความสวยมันมันมันหายไปวะ เราต้องมาดูจุดอ่อนของชุดนี้ก็คือฟุ้งฟิ้ง ทำให้มิติต่างๆในชุดอ่ะ มันหายไป อ่า ชุดราคาเป็นแสน มันต้องมีอะไรที่เด็ดสิ แม่ก็เลยมามองมองมุมซ้ายมุมขวามองข้างหลังโอ้ ที่มาบดบังความสวยก็คือฟุ้งฟริ้ง มันใหญ่เกินไปแล้วมันมันเตะเซะอยู่บัดทีนี้อืมนั่นแหละทำให้เขามาโจมตีชุดน้อง เพราะพวกนี้มันมองแวบๆไง มันอคติอยู่แล้วมันจะไม่มามองหาว่าเพราะอะไรเพราะอะไรชุดจึงไม่สวย นะแม่คลิปนี้แม่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ชุดของน้องวันแรก ชุดของแม่เฟิร์น อืมเพราะอะไรชุดจึงไม่สวย เพราะฟุ้งฟิ้งมันใหญ่ไป อ่า ไพศิดาแม่กะดาเด้อแม่แม่น้อมรับแม่ไม่โกรธเออว่า อ่าไปติโน่นตินี่อันนี้แม่ยอมรับใครจะติแม่ไม่ว่านะ เพราะว่าแม่ดูแล้วว่าจุดบอดของชุดนี้คือฟุ้งฟิ้ง มันบดบังหมดเลย อืม เพราะว่า คือฝั่งซ้ายของอีหลานี่ แนมบ่เห็นอิหยังเลย อืมยกเว้นน้องยกมือขึ้นข้างหนึ่งน้องยกมืออย่างเงี้ยมันจะเห็นเห็นลายลายของชุดแต่เมื่อไหร่ที่ลูกหญิงเอาแขนลงเรียบร้อยเลยฟุ้งฟิ้งบังหมดเลยจักอีหยังเหมือนเขาเอาผ้ามาพาดไว้ซื่อๆนะไม่มีความสวยงามเลย อ่า นี่คือจุดบอดนะคะ ถ้าลองเอาฟุ้งฟิ้งออกสิ เปินเวินเลยค่ะ โบสวยมาก โบที่พาดไหล่เพิ่นน่ะ สวยแต่บัวโบมันเอียงไปข้างหลังหมด เพราะว่าฟุ้งฟิ้งมันเบียดไง ฟุ้งฟิ้งมันเบียด อืม แต่ถ้าเอาฟุ้งฟิ้งอ่ะ มาอุ้มข้างหลัง ข้างหน้าโชโบ แล้วเอาฟุ้งฟิ้งอ้อมไปข้างหลัง เฉียงแบบนี้ค่ะ อืม แต่ให้เฉียงไปข้างหลังนะ หรือจะเอาฟุ้งฟิ้งเฉียงลงมาข้างหน้าก็ได้ แต่ต้องเฉียงแบบนี้เพื่อเปิดโบที่ไหล่ซ้ายของน้อง อ่า ให้โชว์โบ แล้วฟุ้งฟิ้งก็ลงมาอย่างนี้ ได้สวย แต่ทีนี้เขาดันเอาฟุ้งฟิ้งมาจากฝั่งนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ แล้วมาทับโบ จบเลย ทำให้มันเปิดบทบัง ลองเปลี่ยนดูค่ะ ชุดนี้สวยมาก แม่บอกได้เลย ที่มันบดบังคือฟุ้งฟิ้งมันไปบังเอาไว้ มันเส้นใหญ่ไป แต่ถ้าอยากเอามาทางเดิมก็ได้ แต่ฟุ้งฟิ้งมันต้องเล็กกว่าโบ มันต้องโชว์สักอย่าง แต่เขาดันไปโชว์ทั้งโบทั้งฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งมันใหญ่ทีเนี้ย บดบังหมดเลย เห็นแต่ด้านซ้าย สวยด้านเดียว แต่พอมาดูคนที่ถ่ายคลิปอ่ะ เขาถ่ายด้านหลังอ่ะ ถ่ายมาแบบเนี้ย ถ่ายข้างหน้านี้ไม่สวยเลย เออ พอเขาถ่ายด้านข้างนี่ มันเห็นโบเว้ย อืม แล้วคนถ่ายจากด้านโน้นมา คือโบสวยมาก อันนี้ต้องยอมรับนะคะ เออ ชุดสวย แต่มันมีบางอย่างทำให้ชุดดู ดู drop ไป นั่นคือฟุ้งฟิ้ง อืม ที่มันพาดมา คือแบบ ถ้าเอาฟุ้งฟิ้ง แม่วิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะแม่ก็เป็นคนแต่งตัว แต่บางที่เขาอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้ เออ แต่สำหรับแม่หญิง แม่หญิงมองว่ามันจะโชว์สองอย่างไม่ได้ มันต้องโดดเด่นอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้โชว์ทั้งฟุ้งฟิ้ง โชว์ทั้งโบ ระหว่างฟุ้งฟิ้งกับโบ แม่ว่าโบสวย โบสวยกว่า อ่า เพราะว่าฟุ้งฟิ้งมันไปบดบังสรีระของน้อง ทำให้มันดูเทอะทะไปนะนะ เบิ่งคือต้น อ่า รากต้นไทรน่ะ มันบกบดบังต้นไม้ เปรียบอีหลาคือต้นไม้ ถ้ารากไทรมันบังหมด ต้นไม้ก็ไม่มีความสวยงาม อืม แม่พูดแบบนี้เลย เพราะว่าแม่ แม่เคยอยู่ร้านตัดผ้ามาก่อน แม่ แม่เป็นสาวโรงงาน เออ เพราะว่า การที่เราไปเรียนเสริมสวยเนี่ยมันก็ได้ความรู้เยอะนะลูก การแต่งตัวดีไซน์ชุดแต่ละชุดเนี่ย เอ่อ อะไรทำให้ชุดมันดู มันถูกบดบัง อันนี้ก็แล้วแต่เด้อ อันนี้แม่วิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่า เอ่อ แม่ไปดูช่องลูกอิบมา เขาว่าชุดอีหลาอุ๋งอิ๋งไม่สวย แม่ก็เลยจะบอกให้ว่าเพราะอะไร อ่า จุด จุด เขาเรียกว่าจุดอ่อนเนาะ จุดอ่อนของชุดนี้คืออะไร คือฟุ้งฟิ้ง อ่า ฟุ้งฟิ้งมันมันบดบังหมดเลย มันเลยเตะเสะอยู่ ความจริงแล้วชุดสวยมาก ต้องเอาฟุ้งฟิ้งอะ เอาพาดมา พาด พาดไหล่ฝั่งขวา อ่า พาดลงมาเป็นชายก็ได้ ลงชายให้ลงฝั่งซ้ายของอีหลา เพราะด้านขวามันเป็นโบอยู่แล้ว มันจะได้โชว์โบ แล้วฟุ้งฟิ้งก็พาดลงมาเลย โอ้โหเลิศ ลงไปแก้ดูค่ะ อันนี้แม่พูดแบบชัดเจนนะคะ เออ เพราะอะไรชุดน้อง ชุดวันเปิดวงจึงไม่สวย แค่นี้จ้ะทุกคน สวัสดีค่ะ